สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆทุกคนครับมาล่องเรือหางยาวที่วังเวียงด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นครั้งแรกของเราเลยนะเดวิดได้จองไว้นะครับ จ่ายไป 2 คนนะล่องเรือประมาณสัก 1 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ก็คือ 2 คนเนี่ย900 บาทครับ พาไปดูบรรยากาศวันนั้นดีกว่าเนาะ
คนหัวใจใส่กระตอบมาทั้งฟัง เสื้อลายดอกตัวเก่า แต่ใจเอาสดกว่าปีที่แล้ว หมอลำ2025เฮ็ดนำฝันบ้านนอกให้มันหอบบอกว่าหน้าเมือง กอดกันอยู่ข้างเวทีฝุ่นแดงแดง
Amari Hotel.
บักคุงทั้งหัวใจทั้งคืนนี้ เฮ็ดนำฝันบ้านนอกให้มันหอบบอกว่าหน้าเมือง กอดกันอยู่ข้างเวทีฝุ่นแดงแดง
Oh. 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 Hello. Oh, wow.
เฮ็ดนำฝันบ้านนอกให้มันหอบบอกว่าหน้าเมือง กอดกันอยู่ข้างเวทีฝุ่นแดงแดงเป็นน้ำแสงรถไฟไอสิหักน้องต่อไป
Me.
ไม่ต้องตกใจนะครับที่ได้ยินเสียงแบบ จานช้อนนะครับพอดีอยู่ที่สนามบินเนาะ ก็เนี่ยครับหลังจากที่เราล่องเรือเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็เห็นไหมเอ่ยว่าผมมายืนตรงระเบียงที่เป็นวิวนะครับของวังเวียงของระเบียงชั้น 5 นะครับของโรงแรมอมารีคือแบบวิวสวยมากๆเลยนะครับ ชอบมากนะครับทุกคนแล้วก็จะมีแบบว่าเขากำลังล่องเรือกันนะครับแล้วก็จะมีบอลลูนด้วยนะครับตอนช่วงเย็นๆนั่นเองนะครับพระอาทิตย์ตกดินสวยจริงๆนะครับที่นี่
Anyway,
Over here. Not flying now.
It's too smoky, maybe they can't see. Oh, there's one up there.
ตอนช่วงค่ำนะครับเราทั้งสองคนเนี่ยก็เดินไปที่ตลาดถนนคนเดินนะครับใกล้ๆของโรงแรมนั่นเองนะครับก็คือตลาดไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่ก็มีพวกเสื้อผ้านะครับมีของกินขายเนาะ ก็ เดินประมาณสัก10 นาทีนะครับบรรยากาศก็ประมาณนี้
Nice. This is barbecue. Dry squid. Dry squid.
I know.
Chicken wing.
I can see.
Dry fish. And oh, the Lao sausage there. Lao sausage, very nice.
เดินเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็คือเราก็มากินอาหารไทยนะครับ ก็เป็นร้านไทยนะครับที่มาเปิดที่ลาวเนาะที่วังเวียงนั่นเองนะครับ ก็คือลูกค้าเต็มร้านเลยนะครับ แล้วก็อาหารคือแบบอร่อยทุกอย่างนะครับเดวิดชอบมากนะครับสั่งเป็ดมาด้วยนะ
There's a lot of people really.
Anyway, it was very busy,
Very busy. Yeah.
which is always a good sign, and the food was very good.
Yeah. Yes. The wine is good too.
And they had a bottle.
เป็นอีกวันหนึ่งของเราทั้งสองคนนะครับที่วังเวียงแล้วก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่แวะมาชมคลิปนี้ของเรานะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีคลิปต่อไปแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย